วันนี้พามาทำเปลไม้ไผ่ลูกระนาดเพื่อสุขภาพ วิธีการทำเป็นอย่างไรวันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เราเตรียมไม้ไผ่จะเป็นไม้ไผ่ชนิดใดก็ได้ครับ ทำความสะอาดตามไม้และเสี้ยนของไม้ เพื่อเวลาเรานำไปใช้งานจะได้ไม่เกาะเสื้อผ้า หรือเราจะได้ไม่โดนเสี้ยนตำนั่นเองครับ ในส่วนของไม้ไผ่เราจะใช้ไม้ไผ่ชนิดใดก็ได้ ไม่ว่าจะลำเล็กหรือว่าลำใหญ่ครับ เราจะวัดความยาวลูกระนาดไม้ไผ่อยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรครับ และเราใช้เลื่อยทำการตัดไม้ไผ่ได้เลย ลูกระนาดไม้ไผ่ที่เรานำมาใช้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ท่อนครับ ยี่สิบหก ท่อนความยาวของเปลไม้ไผ่จะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรครับ จากนั้นให้เราวัดไม้ไผ่ความยาว ห้า เซนติเมตร เราจะตัดเป็นท่อนๆ เราจะใช้ประมาณ ห้าสิบสี่ ตัวครับ เพื่อเราจะนำมาทำที่คั่นลูกระนาดไม้ไผ่ในระหว่างช่องนั่นเองครับ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เราจะเจาะรูไม้ไผ่ลูกระนาด โดยเราจะวัดเพื่อเจาะประมาณ ห้า เซนติเมตรครับ ให้เราเจาะไม้ไผ่ทั้งสองด้าน และให้เราเจาะทุกตัวของลูกระนาดไม้ไผ่ โดยดอกสว่านเจาะไม้ไผ่ของเรา เราจะใช้ขนาด สาม หุน เก้า มิลลิเมตรนั่นเองครับ และเชือกที่เรานำมาใช้ก็มีขนาด สาม หุน เก้า มิลเช่นกันครับ เราจะใช้เชือกสองเส้นและมัดปมเอาไว้ และให้เราสอดเชือกเข้าไปยังลูกระนาดไม้ไผ่ของเราได้เลย และอย่าลืมใส่ไม้ไผ่ขนาด ห้า เซนติเมตร เพื่อกั้นช่องว่างระหว่างลูกระนาดไม้ไผ่ เปลไม้ไผ่ลูกระนาดหรือเปลไม้ไผ่เพื่อสุขภาพ จะนอนสบายตัวไม่หนีบรัด เด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ นอนแล้วสบายตัวตื่นมาไม่ปวดร่างกาย ถ้าเรานำไปใช้นอนเวนก็อาจจะไม่ลุกทำงานในวันนั้นก็ได้เลยทีเดียว เราจะใส่ลูกระนาดและที่คั่นลูกระนาดไปเรื่อยๆ ข้อดีของการใส่ที่คั่นลูกระนาด จะช่วยให้เราประหยัดไม้ไผ่ได้ดีเลยทีเดียว และเวลาเรานอนจะขยับตามสรีระของร่างกายของเรา เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการมัดปมเอาไว้ทั้งสองด้านครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปลลูกระนาดก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ดูสวยงามดูโมเดิร์น ใครเห็นก็น่านอนน่านั่งเล่น สำหรับท่านใดที่ต้องการนอนหลับสบายแบบนุ่มๆ เราก็ยังสามารถนำที่นอนหรือว่าเสื่อมาวางที่เปลไม้ไผ่ของเราได้เลยครับ นอนสบายไม่หนีบรัดตัวสามารถนั่งเล่นได้ นั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นกีตาร์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำเปลไม้ไผ่ลูกระนาด หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ